สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เสื้อทรงหลวมเกล็ดข้างนะคะ ก็ ช่างลง ตั้งแต่ไซส์ S เลยนะคะ จนถึง สาม เอ็กซ์ แอล นะคะ เป็น งานขายหรือว่าจะ เทียบไซส์นะคะ ก็ตัดใส่เองนะคะ เทียบไซส์หรือว่าจะทำเป็นงานขายนะคะ ที่เพื่อนๆถามกันมานะคะ ก็ ด้านหลังเนี่ยจะ มีเกล็ดก็ได้หรือไม่มีเกล็ดก็ได้นะคะ จะเป็นแบบข้างหน้าก็ได้นะคะ แล้วแต่แบบ อันนี้จะเป็นโครงโครงแม่แบบนะคะ สำหรับแบบทำเป็นงานขายนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นไซส์ M ค่ะ ก็เรามาทำกันเลยค่ะ ก็จากริมกระดาษตีเป็นเส้นกลางหน้าเลยค่ะ ก็จากริมบนนะคะ ตีเป็นเส้นคอค่ะ ไซส์ M นะคะ ก็รอบอก สามสิบหก นิ้ว แต่ละไซส์รอบอกจะต่างกันอยู่ที่ สอง นิ้วนะคะ ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะคะ ก็ทำจนถึง สาม เอ็กซ์ แอล เลยนะคะ ก็ไซส์ M ยาวหน้า สามสิบห้า จากเส้นคอก็วัดมาเลยค่ะ สามสิบห้า เป็นเส้นเอวค่ะ แบ่งครึ่ง สิบเจ็ด ครึ่ง เป็นเส้นอก แบ่งครึ่ง แปด เซนครึ่ง เป็นเส้นบ่าหน้า ได้แล้วตีเส้นเลยค่ะ บ่าหน้า รอบอก เส้นเอว จากเส้นเอว วัดลงมา ยี่สิบ เซน เป็นสะโพกใหญ่ค่ะ แบ่ง สิบ เซน เป็นสะโพกเล็ก ได้แล้วตีเส้นเลยค่ะ สะโพกเล็ก สะโพกใหญ่ ได้แล้วเราก็จะมาหาคอกันนะคะ จากปุ่มคอวัดเข้า หก เซนครึ่ง หก เซนครึ่ง ตีขึ้นมา เจ็ด เซนค่ะ แบ่งครึ่ง สาม เซนครึ่ง สามเซนครึ่ง ตีเป็นเส้นไหล่ค่ะ ไหล่สามสิบแปดแบ่งครึ่ง ก็สิบเก้านะคะจากจุดนี้วัดมาเลยค่ะ สิบเก้าเซน เราจะหาเกล็ดไหล่นะคะจากจุดนี้ แบ่งครึ่ง สิบสามเซนแบ่งครึ่งก็หกเซนครึ่ง เกล็ดไหล่นะคะรอบอกแปดสิบสี่ หารยี่สิบ ก็ได้ สี่จุดสอง นะคะ เราใช้แค่ครึ่งเกล็ดนะคะเพราะว่าเป็นเสื้อเข้ารูปรวมนะคะ ก็ สองเซนกับอีกหนึ่งขีดนะคะ ก็วัดมาเลยค่ะ อกห่าง สิบเจ็ดเซน แบ่งครึ่งนะคะ แปดเซนครึ่ง อกสูงยี่สิบ ได้แล้วเราก็ตีเกล็ดไหล่เลยค่ะ ก็หารอบอกนะคะ รอบอก แปดสิบสี่ บวกหลวมสิบเซนนะคะก็คือเก้าสิบสี่หารสี่ ก็ยี่สิบสามครึ่ง เราทำหน้าใหญ่หลังเล็กนะคะบวกหนึ่งเซน ก็เป็นยี่สิบสี่ครึ่ง สะโพกค่ะ เก้าสิบสอง บวกหลวมแปดเซนนะคะก็เป็นหนึ่งร้อยหารสี่ ยี่สิบห้า บวกหนึ่งเซนก็เป็นยี่สิบหกค่ะ ได้แล้วเราก็ตีเส้นเลยค่ะ จากเส้นอกมาหาสะโพก อันนี้ได้ในส่วนนี้แล้วเราทำ ชิ้นหลังกันก่อนค่ะ ก็ตีมาเลยค่ะ เส้นคอ บ่าหลัง รอบอก เส้นเอว สะโพกเล็ก สะโพกใหญ่ ได้แล้วเราก็ตีเส้น กลางหลังเลยค่ะ ตอนนี้เราจะหายาวหลังนะคะ จากเส้นเอววัดขึ้นมาทางคอนะคะ ยาวหลัง สามสิบเก้า จากเส้นเอวนะคะ สามสิบเก้า ก็ในส่วนของยาวหลังเนี่ย ถ้าแบบว่าไม่ได้วัดไว้นะคะ ส่วนต่างคือจากเส้นคอเนี่ย เขาจะประมาณ สี่ถึงห้า เซนนะคะ แล้วแต่จากเส้นคอนะคะ ขึ้นมาเป็นยาวหลังเนี่ย คือถ้าเพื่อนๆไม่ได้วัดไว้นะคะ ก็จากจุดนี้เราวัดเข้ามาเจ็ดเซนค่ะ วัดขึ้น เซนครึ่ง เราจะหาบาหลังนะคะ บาหลังสามสิบหก ครึ่งหนึ่งก็สิบแปดค่ะ จากจุดนี้นะคะสิบแปด ได้แล้วเราก็ตีขึ้นมาเจ็ดเซนค่ะ ทุกตัวนะคะเจ็ดเซนเป็นกฎนะคะ ก็ได้ในส่วนนี้เราจะดู เส้นคอกับเส้นยาวหลังนะคะ สี่เซนก็แบ่งครึ่งค่ะ เราเอาครึ่งหนึ่งนะคะสองเซนมาต่อขึ้นมาค่ะ ตอนนี้เราจะหาไหล่นะคะ ไหล่ สามสิบแปด ครึ่งหนึ่งก็คือสิบเก้า ก็ตีมาเลยค่ะ ได้แล้วก็ตีมาหาบ่าหลังเลยค่ะ รอบอก แปดสิบสี่บวกหลวมสิบเซน เก้าสิบสี่หารสี่ ยี่สิบสามครึ่งลบหนึ่ง ก็ยี่สิบสองครึ่งค่ะ เราจะหาสะโพกนะคะ สะโพกเก้าสิบสอง บวกแปดก็หนึ่งร้อยนะคะหารสี่ ยี่สิบห้า ลบหนึ่งก็เป็นยี่สิบสี่ ได้แล้วเราก็ตีเลยค่ะ จากเส้นอก มาหาสะโพกนะคะ ก็ ในส่วนนี้เราจะเข้าเข้าเอวนะคะ เพราะเป็นเสื้อเข้ารูปหลวมนะคะ ก็เข้ามาหนึ่งเซน หนึ่งเซน คือเข้าให้เท่ากันนะคะเวลาวางผ้าเกณฑ์ผ้าเขาจะได้เป็นแนวเดียวกันนะคะ ก็ได้แล้วก็โค้งเลยค่ะ ในจุดเส้นอกเนี่ยที่เราจะ หาวงแขนนะคะเราลงได้ถึงสองเซนนะคะ อันนี้เราลองลงมาก่อนนะคะหนึ่งเซน หนึ่งเซน เราก็ทำเป็นแบบ ใช้เส้นข้างนี้นะคะ วางเป็นฉาก ในการที่เราจะวางไม้โค้งเนี่ยเขาจะได้แบบว่าไม่ ไม่แบบ ต่ำลงมานะคะถ้าเราแบบไม่มีเส้นอันเนี้ยคือบางทีเรากะไม่ถูกนะคะเขาจะแบบ ต่ำลงมาก็จะกินทำให้ตึงได้นะคะ ถ้าเนี่ยเรามีเส้นที่วางอย่างเงี้ยก็คือเขาจะช่วยได้นะคะ คือ แม่แบบเนี่ยจะใช้เวลานิดนึงนะคะ แต่ก็ทำออกมาแล้วสวยก็คือตัวต่อไปก็ก๊อปได้เลยนะคะ ก็เราจะปรับไหล่ค่ะ ปิดเกล็ดไหล่นะคะ ก็ได้แล้วเราก็จะหาไหล่ใหม่ค่ะ ก็จากจุดเจ็ดเซนเนี่ยที่แบ่งครึ่งสามเซนครึ่งเนี่ย เราตีออกมานะคะ ก็ไหล่นะคะ สามสิบแปดก็จากจุดนี้วัดมาค่ะครึ่งหนึ่งสิบเก้า ก็ตีมาเลยค่ะ บ่าหน้า สามสิบสาม ครึ่งหนึ่งก็สิบหกครึ่ง จากจุดนี้นะคะมาเลยค่ะ ก็ตีเป็น บ่าหน้าเลยค่ะ เราจะปิดวงแขนนะคะหนึ่งเซน ก็จากจุดบ่าหน้าวัดลงมาประมาณสองเซนนะคะ ก็ปิดไปหนึ่งเซนค่ะ ปิดเสร็จเราก็จะปรับ วงแขนนะคะ เพื่อไม่ให้เสื้อหงายหลัง ก็จากเส้นอกนะคะ แล้วก็จุดปลายไหล่นะคะ วางเป็นแบบฉากมาเลยค่ะจนถึงจุดปลายไหล่นะคะ ก็ได้สิบเก้า เราก็เอาสิบเก้าเนี่ยค่ะ มาวางชิ้นหลัง เส้นอกนะคะเอาสิบเก้าเนี่ยวาง ก็ ถึงปลายไหล่นะคะปลายไหล่ ได้สามสิบเจ็ดครึ่ง ลบสองเซนค่ะ ทุกครั้งนะคะเป็นเป็นกดลบสองเซน ก็เหลือสามสิบห้าครึ่งก็จับแบ่งครึ่งเลยค่ะ ก็ได้สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้านะคะ ก็ ตอนนี้เราก็วัดขึ้นมาเลยค่ะ จากเส้นอกนะคะ สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ติ๊กไว้ค่ะ บวกขึ้นมาอีกสองเซนนะคะ สองเซนนี่ทุกตัวนะคะเป็นกฎ ก็ตีมาเลยค่ะ เราก็ได้เส้นไหล่ใหม่แล้วนะคะ เส้นไหล่ที่เราปรับแล้วนะคะ ชิ้นหน้า ก็ สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นะคะก็จากเส้นอกเนี่ย ก็ขึ้นมาเลยค่ะ ชิ้นหน้าไม่ต้องบวกนะคะ ก็เส้นนี้เราไม่ใช้นะคะเราก็ได้เส้นใหม่แล้วค่ะ เส้นที่ปรับไหล่แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาดู วงแขน ตอนนี้ในส่วนของเส้นนี้เราใช้ไม้ตรงตีนะคะ เราก็ใช้ไม้โค้งแต่งนิดนึงค่ะ เขาจะหายไปนิดนึงนะคะเส้นเขาจะหวานขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ ได้แล้วเราก็โค้งวงแขนเลยค่ะ เขาก็จะดูสวยนะคะ ตอนนี้ ชิ้นหลัง ชิ้นหลังเนี่ยเขายังไม่มีไหล่นะคะเราก็จะจับ จับเส้นที่ปรับไหล่แล้วเนี่ยค่ะ แล้วก็ใช้จุดข้างคอนะคะให้ตรงกัน เราก็จะใช้ไม้โค้ง วางในจุดนี้เลยนะคะ เอาไหล่ด้านหน้าเป็นเกณฑ์นะคะ ก็วางมาถึงบ่าหลังเลยค่ะ ได้แล้วเราก็โค้ง วงแขนนะคะ แต่นี้เราจะหารักแร้นะคะ ไซส์ เอ็ม รักแร้สี่สิบ ก็บวกหลวมแปดเซนนะคะ ก็สี่สิบแปด เราก็จะวัดค่ะ จากวงนี้นะคะ ให้ได้สี่สิบแปด ถ้าขาดเกินแบบว่า เซนหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะ สี่สิบแปดครึ่งก็ได้แล้วนะคะ เสื้อยาว เสื้อยาวนี่แล้วแต่แบบเลยนะคะ ก็ ด้านข้างเนี่ยขึ้นหนึ่งเซน ด้านหน้าลงหนึ่งเซน ส่วนด้านหลัง ก็ตรงนี้เท่าเดิมนะคะ ตรงด้านข้างขึ้นหนึ่งเซน แต่นี้ทรง เข้ารูปหลวมเนี่ย คือแล้วแต่แบบเลยนะคะ อันนี้คือโครงเป็นแม่แบบนะคะ เราจะเอาเกล็ดหลังหรือว่าจะต่อกลางหลังก็ได้นะคะ ในส่วนของเอวเนี่ยเราไม่ต้องหาก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นเข้ารูปหลวม ยังไงก็ไม่คับนะคะ ก็ถ้าเป็นแบบต่อหลังหรือซิปหลังก็ตีมาเลยค่ะ เข้าหนึ่งเซนนะคะ ถ้าจะมีเกล็ดก็คือ แบ่งครึ่งเลยค่ะ ถ้าจะทำเกล็ดหลังนะคะ ก็ส่วนมากเข้ารูปหลวมเกล็ดหลังก็คือจะเป็นแนวแบบ แบบนี้เย็บธรรมดานะคะ เป็นประมาณนี้ ก็จับแบ่งครึ่งเลยค่ะ เส้นนี้นะคะ ก็ได้แล้วก็ตี ตรงๆค่ะ อันนี้ไซส์เล็กก็ขึ้นจากเส้นอกสองเซนนะคะ เกล็ดสามเซนก็แบ่งข้างละเซนครึ่ง สะโพกเล็กสะโพกใหญ่ก็แบ่งครึ่งค่ะ อันนี้จะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ คือแล้วแต่แบบ อันนี้ชิ้นหลังเรียบร้อย ชิ้นด้านหน้า เราจะเปิดเกล็ดข้างทรงนะคะ ด้านนี้ใช้ คือเส้นตรงข้างเนี่ยคือไม่ตายตัวนะคะ คือขึ้นอยู่กับอกสูง ถ้าอกสูงเขาต่ำเราก็จะดูเอานะคะ แต่คืออยู่ประมาณนี้เราก็จะแบบ ประมาณ เจ็ดถึงแปด เซนเนี่ยค่ะ อันนี้แปดเซนนะคะ ก็ตีมาเลยค่ะ เป็นเกล็ดข้าง ใต้ทรงนะคะ ก็ลดสองนิ้ว ลดจากตรงตรงนี้ลงมาสองนิ้วนะคะ ก็เปิด อันนี้เราเรียบได้เลยนะคะ แบบ ปิดเรียบได้เลย เพราะว่าในส่วนเนี้ย เขายังอกเล็กอยู่จะไม่เกินสามเซนนะคะ คือเต็มที่คือสามเซนก็ เรียบได้เลยค่ะ เสื้อทรงนี้ถ้าเป็นคอ คอกลม คอแหลม คอเหลี่ยม ที่เป็นคอนะคะ ก็คือปิดหนึ่งเซน แล้วก็คอตั้งนะคะ ปิดหนึ่งเซน นอกนั้นก็จะไม่ปิดนะคะ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ย อย่างปกบัวก็ไม่ปิดนะคะ ปกบัวเขาก็จะมีมีแบบปก ปกแบบยึดอยู่แล้วนะคะ คือเขาก็จะไม่เปิด เพราะว่าตรงเนี้ยคือเขาหลวมนะคะ เขาก็จะไม่ดันทำให้คอเปิดนะคะ นอกจากเป็นคอนะคะ คอกลม คอวี คอเหลี่ยม หรือคอตั้งเนี่ย เราจะปิดหนึ่งเซนนะคะ เราก็จะกดตรงนี้นะคะ อันนี้คือแม่แบบ เสื้อเข้ารูปรวมนะคะ ไซส์ เอ็ม อกสามสิบหก ตอนนี้เราจะมาดู แขนเสื้อค่ะ ก็ ตีมาเลยค่ะ เป็นเส้นกลางแขน ก็ ตีมาเลยนะคะ ตอนนี้ รักแร้บวกแปด ไซส์ เอ็ม ต้นแขน ยี่สิบเจ็ด บวกแปด ก็ สามสิบห้า สามสิบห้าแบ่งครึ่งก็สิบเจ็ดครึ่ง เราก็วัดมาเลยนะคะ ก็ได้ แปดจุดเจ็ดห้า จากจุดนี้นะคะวัดมา แปดจุดเจ็ดห้า จากจุดนี้ก็วัดมาค่ะ แปดจุดเจ็ดห้า ก็คือจากจุดนี้มาเนี่ยก็คือ สิบเจ็ดครึ่งนะคะ จากจุดเนี้ย สิบเจ็ดครึ่ง อันนี้ก็ลงมา แปดจุดเจ็ดห้า ก็คือเป็นกรอบสี่เหลี่ยมค่ะ อันนี้คือเป็น แขนหลักเซนนะคะ หรือว่าแขนสี่เหลี่ยม หัวแขนเราจะขึ้น สามเซนครึ่ง หรือสี่เซนก็ได้นะคะ แล้วแต่ ด้านหลังลง อันนี้ด้านหลัง ลงเซนครึ่ง ท้องแขนลงเซนครึ่ง ด้านหน้าเราแบ่ง สามส่วนนะคะ เท่าๆกัน ก็ตีมาเลยค่ะ ในส่วนนี้เราแบ่ง สามส่วนนะคะ จะกะหรือจะวัดก็ได้นะคะ สามส่วนเท่าๆกัน ด้านหลังนี่ขึ้น เซนครึ่ง ด้านหน้าขึ้นเซนครึ่ง ด้านหน้าลงเซนครึ่ง ด้านหลังลงหนึ่งเซน ได้แล้วเราก็วนหัวแขนเลยค่ะ อันนี้ด้านหลังในส่วนนี้เกือบจะเป็นเส้นตรงนะคะ ก็ได้แล้วเราก็จะดูความยาวแขนนี่คือแล้วแต่นะคะ เก้านิ้ว เก้านิ้วครึ่ง ก็จะพับเส้นนี้นะคะ แล้วก็จะกิ้งเส้นนี้ออกมาค่ะ เหมือนกันค่ะ ก็เสร็จแล้วก็พับเส้นกลางเลยค่ะ ปลายแขน ถ้าวัดไว้ก็คือวัดพอดีบวกห้าหารสองนะคะ ถ้าไม่วัดก็คือ ไซส์ M ก็ประมาณสิบหก จากจุดนี้นะคะสิบหกเซน อันนี้คือไม่ได้สอบมากนะคะ คือสบายนะคะ เป็นงานขาย ก็ตัดเลยค่ะ ก็เราวนหัวแขนดูนะคะ ชิ้นหน้า ชิ้นหลัง ชิ้นหลังขาดไปนิดนึง ชิ้นหน้าขาดไปนิดนึง ตอนนี้เราจะปรับ ปรับวงแขนขึ้นมานิดนึงนะคะ เราลงสัก ครึ่งเซน รักแร้ สี่สิบ บวกแปดก็สี่สิบแปด ยี่สิบสี่ สี่สิบเจ็ดครึ่ง ได้ ได้พอดีแล้วนะคะ ชิ้นหน้า ชิ้นหลัง ชิ้นหลังก็พอดีแล้วนะคะ คือเราปรับขึ้นมานิดนึง อันนี้คือ แขนเนี่ยช่างจะไม่เผื่อแบบ กระตุกรูดแบบเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นงานขาย ก็คือจับเข้าได้เลยนะคะ จะไม่เหมือนงานลูกค้าที่เราจะต้องเผื่อ ก็อันนี้คือเป็นแม่แบบนะคะ ไซส์ M อก สามสิบหก ก็ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่างจูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ